สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะ Ployperty จาก prophelpers พาทุกคนมาที่ Supalai Wellington ค่ะ โครงการนี้อยู่ติดถนนเทียมร่วมมิตรนะคะ อยู่ใกล้กับ MRT ศูนย์วัฒนธรรมค่ะ ทั้งโครงการเนี่ยมีพื้นที่มากถึง 17 ไร่นะคะ โดยประกอบไปด้วย 9 อาคารค่ะ แต่ละอาคารเนี่ยสูงประมาณ 19 ชั้นนะคะ ซึ่งมีความเป็นส่วนตัวมาก เพราะว่าแต่ละชั้นเนี่ยมีจำนวนยูนิตประมาณแค่ 10 ยูนิตเท่านั้นเองค่ะ และที่จอดรถก็มากถึง 84% แบบไม่รวมซ้อนคันนะคะ ถ้ารวมซ้อนคันแล้วก็เรียกว่าเกือบจะ 100% เลยทีเดียวค่ะ และขนาดห้องก็มีให้เลือกหลากหลายนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ไซส์ใหญ่เลย 47 ตารางเมตรค่ะ จนถึงไซส์แบบซุปเปอร์ใหญ่ใหญ่ใหญ่ก็คือ 250 ตารางเมตรนะคะ เรียกว่าเป็น condo ที่คัดเกรดผู้อยู่อาศัยเลยทีเดียวละค่ะ นอกจากความเป็นส่วนตัวแล้วนะคะ ส่วนกลางยังเยอะมากอีกด้วยค่ะ ทุกตึกเนี่ยจะมีส่วนกลางเป็นของตัวเองนะคะ เป็น facility ส่วนตัวเลยนะคะ แล้วก็ยังมีตึกใหญ่เป็นส่วนกลางขนาดใหญ่ด้วยนะคะ วันนี้น้ำพลอยมียูนิตที่น่าสนใจมานำเสนอเช่นเคยค่ะ ไปดูกันเลย
ด้วยความที่โครงการนี้เนี่ยติดถนนเทียมร่วมมิตรนะคะ เพราะฉะนั้นถนนหน้าโครงการเนี่ยแทบจะไม่เคยรถติดเลยค่ะ เพราะว่าเส้นนี้เนี่ยเป็นซอยลัดที่สามารถลัดจากพระราม 9 วนกันไปจนถึงเลียบทางด่วนรามอินทราได้ค่ะ ภายในโครงการนะคะ จะถนนกว้างใหญ่แบบนี้เลยนะคะ บรรยากาศในโครงการเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าไม่ได้อยู่ในประเทศไทยเลยนะคะ ตามคอนเซปต์ของเขาตามชื่อเลยค่ะ เวลลิงตัน และตรงนี้เป็นกลุ่มตึกทั้งหมด 9 อาคารค่ะ มีประมาณ 1,000 ยูนิต ซึ่งที่จอดรถเนี่ยถ้ารวมซ้อนคันแล้วก็คือ 100% เลยทีเดียว ภายในห้องพักนะคะ ยกตัวอย่างนี่คือห้องไซส์เล็กที่สุดคือ one bedroom 47 ตารางเมตรค่ะ ครัวเปิด ห้องใหญ่ระเบียงกว้าง มีห้องน้ำในห้องนอนนะคะ ห้องนี้สามารถใส่เตียง king size ได้เลยค่ะ สามารถจัดเป็น walk-in closet เล็กๆได้นะคะ ในห้องนอนของเราเองภายในห้องน้ำก็ติด shower box ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มีที่นั่งสำหรับนั่งอาบน้ำด้วย จะนั่งขัดตัวทำสปาผิวสบายเลยค่ะ นอกจากฝักบัวใหญ่แล้วก็ยังมี rain shower ให้ด้วยค่ะ สำหรับ Living Room นะคะ ตรงนี้ติดระเบียงขนาดใหญ่นะคะ ระยะการดูทีวีเนี่ยค่อนข้างไกลเลยทีเดียว ถ้าใครอยากติดทีวีจอใหญ่กว่านี้ก็จัดได้เลยเต็มที่ค่ะ ตรงนี้จะเป็นครัวแบบเปิดนะคะ I-shape เหมาะกับคนที่ไม่ค่อยได้ทำอาหารหนักนะคะ แต่ก็มีเครื่องใช้ไฟฟ้าให้ครบครันค่ะ ทั้งเตาไฟฟ้า ไมโครเวฟ เครื่องดูดควันค่ะ ระเบียงห้องนี้คือให้มาไซส์ใหญ่ แล้วก็ดูแลทำความสะอาดง่ายมากค่ะ ตึกนี้เป็นตึกส่วนกลางนะคะ แล้วก็เป็นอาคารจอดรถด้วยค่ะ
และเจ้าของห้องท่านใดนะคะ ที่อยากฝากเช่าหรือปล่อยขายที่โครงการ Supalai Wellington ก็ติดต่อน้ำพลอยมาได้เลยที่ Line @prophelpers ผู้ช่วยอสังหาคนใหม่คู่ใจคุณค่ะ